ในงาน SME Thailand Expo 2013 ที่จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด Sparking Your Idea จุดประกายความคิด ต่อยอดธุรกิจใหม่ให้กับกลุ่ม SME ในประเทศไทย โดยผู้จัดงาน วินัยวิโรจน์จริยากร กรรมการผู้จัดการบริษัท Peninsula Associate ในฐานะผู้จัดงาน กล่าวว่าในโลกยุคการแข่งขันสูงแบบนี้ สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องจำเป็นต้องมีไอเดียที่แตกต่าง และไม่เหมือนใคร ไม่ลอกเลียนคนอื่น เพื่อก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจ
ภาษาจีน
โดยในงาน พาดประภากัญญาวิริยะผู้จัดการร้านลอเยาวราช
นะครับไทเฉวียนแล้วก็มีลอลิงจุดเยาวราช store ทีนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ให้อ่าน
มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ การใส่ไอเดียต่อยอดธุรกิจของร้านโชห่วย ที่กำลังถูกยักษ์ใหญ่ค้าปลีกบุกแย่งตลาด จนสามารถผงาดขึ้นมาโดดเด่นทางด้านค้าปลีกบนถนนเยาวราชได้
มีให้เล่นเกมถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวมีไดอารี่สวยๆให้
อีกทั้งยังสามารถขยายฐานลูกค้าออกไปอย่างกว้างขวาง
นะครับลงไปเล่นเกมได้
ผมมองว่าร้านโชห่วยทุกร้านนะครับเขามีเอกลักษณ์ขายของที่เป็นเฉพาะมาก ทีนี้ก็อยากจะให้มองสินค้าของแต่ละคนว่ามีอะไรโดดเด่น ควรจะ present อะไรออกมา ที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่ามองแค่การจัดร้านให้เป็นระเบียบเฉยๆอาจจะต้องดึงดีไซน์เข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วย แล้วก็มองถึงทำเลที่ตั้งว่าเราอยู่ตรงมุมของไหนของที่ตรงไหน เพื่อจะได้ทำดีไซน์ออกมาให้ตรงกัน ของเราก็มีเราอยู่ในย่านเยาวราช เราก็ดึงวัฒนธรรมจีนเข้ามามีส่วนประกอบในร้านนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นใช้โคมเต็งลังนะครับแต่เรามีเป็น green concept ก็เลยเอาโคมเต็งลังตรงเนี้ยมาทำให้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ วางให้มันแน่นนะครับผมให้ดู Impact เวลาคนที่เขาเข้ามาในร้านเนี่ยก็ดูตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็มองไปรอบๆ ก็จะเห็นผนังชั้น shelf สีดำเห็นสินค้าที่วางเยอะๆละลานตาก็จะดูน่าสวยงามน่าซื้อ
ผู้ประกอบการกิจการขนาดเล็กแนะนำว่า SME ไทยสามารถสร้างจุดเด่นให้แตกต่าง ด้วยการใส่แนวคิด และเพิ่มการออกแบบเข้าไปในธุรกิจ จะช่วยธุรกิจมีทางออกในการเปิดตลาด รับเพื่อนบ้านในกลุ่มประเทศอาเซียนได้ไม่ยาก
คนที่ทำงานดีไซน์ก็จะมีความรู้ในเรื่องของการดีไซน์ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้องหาตัวตนที่แท้จริงให้เจอครับว่าเรามีสไตล์หรือมีอัตลักษณ์ส่วนตัวเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ขับตัวนั้นออกมาให้มันเป็นเราอย่างแท้จริง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า หรือขับดันออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยหรือสไตล์แบบนี้เนี่ยมันคือของใครนะฮะซึ่งสิ่งที่เราทำมาตรงนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกความเป็นตัวเรามากที่สุด ฉะนั้นคนที่เห็นงานเราจะรู้หรือสะท้อนจากผลิตภัณฑ์ขึ้นมาที่ตัวเราได้เลยครับ
สำหรับธุรกิจที่เน้นการออกแบบอย่างแบรนด์ Remaker นั้น สามารถส่งสินค้าขึ้นไปจำหน่ายในตลาดบน ทั้งในยุโรป อเมริกา และอาเซียนได้ไม่ยากนัก แต่การทำธุรกิจออกแบบก็ต้องมีความสามารถเฉพาะของเจ้าของธุรกิจเป็นทุนเดิมส่งด้วย แต่สำหรับธุรกิจค้าปลีกทั่วไป อย่างลอเยาวราชนั้น สามารถผลักดันการค้าขายธรรมดา ต่อยอดออกไปทั่วอาเซียนได้เช่นเดียวกัน โดยจับเอาการค้ามาผสมกับการออกแบบ และการวางแผนที่ลงตัวทำให้ร้านค้าปลีกสัญชาติไทย เตรียมวางแผนบุกอาเซียนในเร็ววันนี้
สมัยก่อนเลยตั้งแต่ 70 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นพวกกลุ่มภัตตาคาร กลุ่มร้านอาหารใช่ไหมครับแล้วก็มีพวกที่ซื้อไปขายต่อ ทีนี้เนี่ยพอเราปรับร้านใหม่ก็จะกลายเป็นมีกลุ่มนักท่องเที่ยว ที่เขาสนใจในด้านดีไซน์เขาเข้ามาดูในเรื่องของดีไซน์ก่อน หลังจากนั้นก็มองไปที่สินค้าของเรา แล้วก็ช็อป เราอยากจะทำระบบที่ร้านตรงเนี้ยที่เป็นร้านโชห่วย ธุรกิจกงสีของที่บ้านเนี่ยให้เป็นระบบที่ชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อยากจะไปอยู่สู่ AEC ก็คือเราจะ present ของสินค้าที่เป็นของไทยที่เราขายอยู่เนี่ยแต่เอาตรงเนี้ยไปอยู่ต่างประเทศ ให้คนต่างประเทศเขาเห็นว่าสินค้าของไทยมันเยอะมาก แล้วมันก็อร่อยจริงด้วย และแถมยังมีการค้าขายที่เป็นลักษณะพูดคุยเป็นกันเองก็คือโชห่วย
หากนักธุรกิจ SME ใส่ใจเรื่องการออกแบบหรือเพิ่มเติมไอเดียให้กับธุรกิจของตนเอง ก็มั่นใจได้ว่าการเปิดตลาดสู่ประเทศเพื่อนบ้าน สามารถรับมือกับคู่แข่งพอไหว เพราะผู้บริโภครุ่นใหม่ในภูมิภาคนี้ใส่ใจเรื่องดีไซน์ การออกแบบสินค้าและความแตกต่างไปจากสิ่งเดิมๆ